วิธีเพิ่มยอดขายแบบใหม่ด้วยฟีเจอร์ใหม่บน TikTokshop เป็นการจัดโปรโมชั่นบนไลฟ์โดยเฉพาะ ความพิเศษก็คือฝั่งร้านค้าเนี่ยเลือกได้ว่าอยากให้โปรโมชั่นเนี้ยไปอยู่บนไลฟ์ของครีเอเตอร์คนไหน เครื่องมือนี้เรียกว่า Creator Live Flash Deal เป็นการทำงานร่วมกันระหว่างร้านค้าแล้วก็ครีเอเตอร์สายไลฟ์ นอกจากจะทำให้ราคาสินค้าน่าดึงดูดแล้ว ยังทำให้คนดูเนี่ยตัดสินใจซื้อสินค้าในไลฟ์ได้เลยทันที แบบนี้เป็นการเพิ่มยอดขายฝั่งร้านค้า แล้วก็ทำให้นายหน้าสายไลฟ์ที่ได้รับคัดเลือกเข้าฟีเจอร์นี้ ได้รับค่านายหน้าเพิ่มมากขึ้นด้วยสำหรับวิธีการตั้งค่า Creator Live Flash Deal ให้เข้าไปที่ศูนย์ผู้ขายและทำตามนี้ค่ะ
ไปกดเมนูโปรโมชั่นที่อยู่ด้านซ้ายมือ แล้วก็กดตรงคำว่าเครื่องมือโปรโมชั่น จากนั้นเลือกคำว่า Flash Deal กดตรงคำว่าสร้างขึ้นหน้านี้ขึ้นมาให้เรากรอกรายละเอียดของโปรโมชั่น ตรงหัวข้อช่องทางการแสดงให้เลือกไลฟ์ของครีเอเตอร์เท่านั้น แล้วก็กรอกชื่อครีเอเตอร์ลงไป ใส่ระยะเวลาของโปรโมชั่นนั้น แล้วก็เลือกสินค้าที่ต้องการทำโปรโมชั่น
จากนั้นกดคำว่าตกลงและบันทึก คลิปหน้าพี่เปิ้ลมีข้อมูลมาอัปเดตให้อีกค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข้อมูลดีๆ กดติดตามช่องพี่เปิ้ลเขียวไว้ได้เลยค่ะ